อันนั้นขอกล้าสวัสดีชาวไทยกันทุกคนกันด้วยนะฮะ วันนี้เราจะมาอัดเกม ไก่ยิงปืนหรือเปล่าไม่รู้ ฮะ ไอ้หนุ่มใช้เน็ตนะ ทั้งชีวิตผมไม่ได้ใช้เน็ตเลย ในตอนอัด พูดจริง อันนี้ผมใช้เน็ต ผมก็ลองมั่งเกมนี้ต้องใช้เน็ต ไม่ต้องเศร้าไม่ต้องเศร้า อันนี้ผมโหลดโปรมา นี่ เดี๋ยว จะทิ้งลิงก์ไปทิ้งลิงก์คลิป ที่เขาแจกโปรนี้ ไปเร็วโคตร โคตรโกง ผมจะเล่นแมปนี้ โหลดนานหน่อย คือผมแนะนำนะอย่าเพิ่งปรับ ให้มันเป็นอะไรสักอย่างนี่แหละ แล้วก็ปรับ รู้สึกมันค้างๆนี่ ช่างเถอะ นี่ โปรฮะ ใช่ในโปร เขามีโปรไอ้นี่ ฮักกี้วักกี้แล้วก็รถแล้วก็ไซเรนเฮด ฟังแล้วอยากเล่นเองเลยใช่ไหม กูฆ่ามึง ขอโทษสำหรับคำหยาบ ฆ่าแบบเป๊ะหมดเลย หลบแบบดิจิตอล เงี้ย ค้าง เซิร์ฟมันค้างหน่อย นี่ ผมเล่นบ่อยมากเลยเกมเนี้ยโคตรสนุกอะ ถ้าใครไม่สนุกในคลิปนี้ ไปโหลดเองเลยเพราะโคตรสนุก คุณเล่นทั้งวันยังได้ทั้งวันทั้งคืนยังได้เลย ไม่ได้หลับไม่นอนก็ได้เลย <laughs> ใจเย็นไม่ต้องทำตามนะ นี่ อย่าทำตามผมนะอันนี้ผมลงคลิปตอนดึกอ่ะ ใช่อย่าลงคลิปตอนนี้ ต้องนอน คือทำไมผมมาลงคลิป ผมอ่ะปิดสอง โรงเรียนผมปิด2 เดือนใช่ ตอนนี้ก็จะ1 เดือน เดี๋ยวผมก็มาอยู่นิดนึง นะ นี่ <laughs> กวนเพื่อนกวนเพื่อน ใจเย็นอย่าโกรธอย่าโกรธ มีท่านผู้ชมเดี๋ยวท่านผู้ชมถามว่าเฮ้ยพี่ที่ขาวๆสองอันนี้มันคืออะไร มันคือโปรฮะ เอ้ยไม่ใช่ mod หรือโปรนี่แหละ อันแรกคือ Siren Head แล้วก็อันที่สองคือ ยังไม่ทันอธิบายเลย อันที่สองคือ Huggy Wuggy แล้วก็เพิ่มรถนี่ผมไม่ได้อธิบายไว้ นี่ ผมไม่รู้ว่าตัวละครอะไรลืมไปแล้ว ผมเริ่มอันที่สอง อันที่หนึ่งนี่แบบ มัน Siren Head จริงฮะ ผมไม่ได้หลอกนะเนี่ย ผมพูดจริง ใช่ ถ้าผมหลอกเลิกติดตามนะ <laughs> อย่าเย็นใจเย็น นี่เจ้าฮักกี้ คือ เอาไอ้เจ้าฮักกี้วักกี้อ่ะ มันตีโคตรแรงอ่ะ ขนาดโหมด God Mod เนี่ย ยังหยุดมันไม่อยู่เลย ตายอยู่ดี แต่ยังมีชีวิตรอดอยู่ แต่มันเป็นวิญญาณทำอะไรไม่ได้ น่าอะไรข้างหลังวะเนี่ย คลิปนี้จะอัดนานหน่อยๆนะ เพราะว่าผมเล่นเพลินมาก ถ้าใครจัดการในฮักกี้วักกี้ได้เดี๋ยวกูเสก อันนี้ Siren Head ใครจะจัดการได้ตีทีเดียวร่วงเลย ไปยมโลกเลย ไปละ รถที่เร็วที่สุดในโลก เอ้ย รถที่เร็วที่สุดในเกมนี้ ไปเล่นเองนะรถอะ เพราะมีเยอะมาก เนี่ย เจ้าฮักกี้วักกี้ แกตายซะ พอผมเสกไอ้ Siren Head มาใช่ไหม คอเป็นไรเนี่ย <coughs> พอผมเสก Siren Head มาใช่ไหม ทุกคนน่ะ มาตรงนี้แล้วก็ยิงป๊าบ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  มาทั้งกองทัพเลย มาทั้ง map มาทั้งเซิร์ฟมั้ง ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เสก Siren Head เท่านั้นแหละ อือหือ รุมยิงเหมือนกองทัพกำลังประกาศสงครามกันเลย พูดจริงพูดจริง อ่ะ ดูนะ จะได้ยินเสียง Siren Head ด้วยนะ ใช่ ถ้าใครที่กลัวเสียง Siren Head ปิดคลิปนี้ไปได้เลยหรือไปดูคลิปอื่น UFO วีวีวีอันนี้มันผมไม่ได้เสกมา มันก็อยู่ในโหมดเครื่องบิน ลองไปเล่นเองนะปัวผมอธิบายไม่หมด เห็นไหมเห็นไหม <laughs> อะไรเมื่อกี้ ดูวันนี้มันแปลกๆไง คือผมเล่นไปหลายแมปมาก เลเวลผมก็นั่นแหละ เพิ่มโคตรเร็ว ยิงหัวท่านนั่นแหละ ตาย อันนี้มันไม่ได้อ่อนแอนะ ผมใช้มอด เฮ้ย อะไรวะ เมื่อกี้ใครดูทันมั่ง ถ้าใครดูทัน คอมเมนต์ได้ เอ้ย กดผิด นี่คือโยมทูตในเกมนี้ อย่างน้อยมันก็กากอยู่ดี เพราะเจอโปร เจอโปรกลายเป็นหมารับใช้เลยทันที อย่าให้กูเสกนะ อย่าให้ตูเสกนะ อันนี้ปลดล็อกหรือไม่ปลดล็อกก็ได้ตามใจคุณ ผมไม่ปลดล็อกขี้เกียจโหมา8 นาทีแล้ว ไม่ได้ยินเสียงเลย เสียงเกม แต่เสียงพูดของผมเนี่ย นี่ตายละ คือมันจะแหลกๆหน่อยนะ คือบางคน เดี๋ยวบางคนบอกว่า มีบางคนบอกว่า เฮ้ ทำไมใช้มอสแล้วมันหลุดอ่ะ คืออย่าเพิ่งไปใช้หน้าล็อบบี้นะ ต้องไปใช้ในเกมที่กำลังผมที่กำลังเล่นอยู่เนี่ย ใช่ เดี๋ยวมันจะไม่หลุด โอเค ไม่รู้จะอธิบายเยอะนะ มันวิ่งเร็วจัง ไม่ใช่วิ่ง หา map อื่นดีกว่า ผมโหลดมานี่แบบติดใจติดเหมือนติดกัญชาเลย ไม่ใช่ไม่ใช่ใจเย็น อย่าแบนอย่าแบนอย่าแบน อย่าแบนยูทูบอย่าแบน ใจเย็น นี่ เอ้ย กดผิด ผมปล่อย Siren Head ไว้แบบนั้น เอ้ย เซิร์ฟนั้นเลย เอาดิ ไม่ได้หอบเพราะ นี่นะ โคตรร้อน เปิดแอร์อยู่นั่นเนี่ย แล้วใครตามมาวะ มามีน คือปืนอื่นใช้ได้นะ mod นี้ ผมแนะนำนะ ใช้ mod พร้อมกับอาวุธในนี้เลยบอกเลยโคตรแรง ยิงทีเดียวของหายดูนี่ มันแหลกๆหน่อยนะ แล้วใครเอามาเนี่ยโอ้ย Smoke E every day ตายซะ Yo Yo what's up yo มึงโดนขัง มึงรู้ตัวไหมเนี่ย มึงก็ ไปยมโลกซะ เดี๋ยวผมจะเสกกลางแมปเลย นี่ใครเห็น เห็นทุกคนนั่นแหละ ดูนะ ยังไม่กี่วิเลยเนี่ย ดู มายิงละ บางคนก็ไม่เห็น ไม่เห็นได้ไงตัวใหญ่ขนาดนี้วะ โอเค ใครที่กลัวเสียง ผมย้ำนะ ถ้าใครกลัวเสียง Siren Head ปิดคลิปนี้ไปได้เลย ผมเล่นแบบเนี้ย ผมปล่อย Siren Head โคตรเยอะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ คลิป mod เขาด้วยนะ วิธีโหลดก็ หาโหลดเอาเอง ผมไม่เกี่ยวนะ คนทำ mod ทำเองนะ ผมไม่เกี่ยว ผมไม่ได้คนทำ ผมไม่ได้ทำ mod คลิปนี้เล่นนานปกติ เฮ้ย what the fuck what the fuck รถถังอะไรวะน่ะ ผมไม่ได้กดล็อกเพราะขี้เกียจ เรียบร้อย ร้อยยิงฮะ 100 พันล้าน คือรีวิว คนดูถามว่าพี่จะจัดการมันยังไง ผมอธิบายไปแล้ว ไปย้อนดูได้ พูดตรงนี้เลยดีกว่า ยิงหัวแค่นั้นจบ แล้วโปรโคตรเยอะ โปรโคตรโกง โกงแบบโกงจริงๆอ่ะ อย่าไปปรับมั่วนะ เดี๋ยวมันจอยืด ไม่มีไอ้นี่ โปรนี่ ใช่ นั่นแหละ แล้วใครเอาอะไรมาเนี่ย โอ้ อะไรวะ นี่เนี่ย What the fuck ให้มันบังแค่เนี้ยจบ คือเอาจริงยิงแม่งไม่ได้เลย ยิงหัวทีเดียวก็ตายแน่นอน เฮ้ย กูตีนเหรอ เบลอ ตายเพราะว่า บั๊กมั้ง ถ้าจะตายหรือเกิดต้องกดตรงนี้เท่านั้น สลับโปรนะ สลับโปร โอ้ย ตายอีกแล้ว ก่อนจะปิดคลิป งั้นเสก Siren Head เยอะ เสก Siren Head มารัวๆเลย Siren Head มาแล้วจ้า Siren Head ขายของ เสกใกล้ๆบ้านจุดเกิดแม่งเลย ทุกคนแปลกใจจนถ่ายรูปเลย ผมก็ถ่ายนะเนี่ย ผมไม่รู้ตัวเลยเนี่ย ผมไม่ได้เสกมา ตัวที่ผมเล่น ว้าว จะจัดการหนึ่งตัว เพื่อ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ใช่ พูดย้ำทำไม บ๊ายบายครับ